สวัสดีครับ วันนี้เพจกูเล่นวินนิ่งจะมาพูดถึงเรื่องของ Scout ตำนานที่แจกกันมานะครับ ก็ เมื่อวานนะครับ หรือวันที่ 8 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ย ก็ทางโคนามิก็ได้มีการแจก Scout ตำนานนะครับ โดยที่ผู้เล่นเนี่ย เรามากดสามเหลี่ยมดูก่อนว่ามันมีใครบ้าง ก็จะมีตัวเก่งๆอย่างมาราโดน่านะครับ คอยฟิโก้นะครับ โอลิเวอร์คานโรบาริโอ โดย Scout เนี่ย อันนี้จะเป็นการ์ดสีทองนะครับ จะไม่ใช่ตัวการ์ดสีชมพูที่เป็น iconic นะครับ อันนี้ถ้าใส่เสื้อ ผู้เล่นของแต่ละทีมเนี่ย พลังก็จะไม่เพิ่มนะครับ ผู้เล่นที่น่าสนใจ ในนี้ก็อย่างบาติสตูต้า วิเอล่านะครับ ฟานบัสเทน หรือ ตัวมาราโดน่านะครับ แล้วก็มีเบคเคนบาวเออร์ ลูมินิเก้ด้วยนะครับ โดย เราเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากจะ bid Scout นะครับ เราก็สามารถสุ่มได้เลย ทันทีนะครับ โดยจะไปที่ Request Negotiation เราก็จะสุ่ม ผู้เล่นเนี่ยโดยประมาณสัก 47 คนครับ ก็จะสุ่ม 1 ใน 47 คนนี้มาเลย แต่นะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ผู้เล่นคนนั้นๆเนี่ย 100% มันก็จะมีการ bid Scout นะครับ เราสามารถ simulator ได้โดยการกด สี่เหลี่ยม โดยที่เราเอา Scout 2เงื่อนไขนะครับ มาใส่ ใน Scout ตัวนี้นะครับ เราก็ลองกดเล่นๆดูก่อนว่าเราอยากจะ bid Scout อะไร สมมติถ้าเราอยากได้มาราโดน่านะครับ ตำแหน่ง SS ในนี้ SS นะครับ ก็จะเหลือทั้งหมด 7 คน โดย 7 คนเนี่ย ถ้าเราบิด ตัว ในนี้นะครับ ก็จะมีสัญชาติอาร์เจนตินาแค่ 1 คนนะครับ แล้วก็สังเกตได้ว่าผู้เล่น ทั้งหมดเนี่ยถนัดเท้าขวานะครับ เราสามารถ Simulation เท้าซ้ายนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเรา bid Scout SS กับ Scout Left Foot เราก็จะได้มาราโดน่า 100% นะครับ หรือ เราจะ bid เป็นสัญชาติก็ได้นะครับ สัญชาติ อาร์เจนตินาแบบนี้นะครับ เราก็จะได้มาราโดน่าแบบ 100% มาดูตัวอื่นๆบ้าง ใครที่น่าสนใจ ก็มาดูใครอยากได้เวล่านะครับ เวล่าเนี่ยก็มาดูที่ DMF เราก็กดดูครับ แต่เอากดดูก่อนได้ ว่ามันมีอะไรแตกต่างกัน3คนนี้ คือถ้าบิดสัญชาติเนี่ย ฝรั่งเศสเนี่ยก็คือได้แน่นอนนะครับ เพราะอีก2คนไม่ใช่ฝรั่งเศส แต่ ในนี้เป็นเท้าขวาหมดเลย ดังนั้นเท้าก็ไม่ได้ ส่วนสูง190 มีคนสูงเกิน185เกิน2คนนะครับ แบบนี้ก็จะไม่ได้ เราก็มาดูกันว่า อะไรที่เราบิดได้บ้าง Playing Style ครับ Playing Style เนี่ยของเวล่าเนี่ยเป็น Destroyer อยู่คนเดียวเลย อีก2คนเป็น Orchestrator นะครับ เราก็ลองเล่น Simulation นะครับ เป็น Playing Style เลือก The Destroyer แบบนี้เราก็จะได้พาทริกเวล่าแบบ 100% มาดูตัวอื่นกันครับ ตัวที่น่าสนใจ ใครอยากได้ลูมินิเก้นะครับ ก็ลองไปดูที่ SS ก่อนแล้วกัน แต่ SS เนี่ย ตอนนี้น่าจะแพงมากๆนะครับ เพราะว่ามาราโดน่า น่าจะเป็น target แรกๆของ หลายๆคน ลูมินิเก้ เราลองเลือกสัญชาติเยอรมันแล้วกัน ถ้าเราเลือกเยอรมันนะครับ ในเยอรมันเนี่ยก็จะเหลือแค่2คน เอ้ย 4 คน แต่ถ้าเราไป bid SS เนี่ย มันก็อาจจะแพงนะครับ เพราะว่า SS เนี่ยมันก็จะไปชนกับ มาราโดน่า เรากดสามเหลี่ยมดูก่อนได้ครับ แล้วกดดูว่า มันมีอะไรแตกต่าง ในเนี้ยมันก็จะมี เรื่องของ Playing Style นะครับ จะบิดเป็น Goal Poacher ก็ได้ หรือจะบิดเป็น Speed ก็ได้นะครับ แต่ผมลองใส่ Ability นะครับ เป็น Speed ใส่เป็น Speed นะครับ แบบนี้เราก็จะได้ลูมินิเก้ 100% นะครับ แต่ สัญชาติเยอรมัน 5 ดาวเนี่ยก็ ราคาก็น่าจะสูงพอสมควร ถ้าเราใส่ ตัวอื่นล่ะ อาจจะบิดเป็น Goal Poacher อีกอันหนึ่ง Playing Style นะครับ เป็น Goal Poacher นี่ Pro Poacher ทั้งสองคนเลยจบเลย เอาใหม่ เข้าไปดูก่อนความแตกต่างระหว่างตอเลส กับ ลูมิดิเก้นะครับ มี skill อะไรที่ไม่เหมือนกันบ้าง skill long range shooting นะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่แพงมาก ลองมาดู skill bid skill long range shooting นะครับ long range shooting แบบนี้นะครับเราก็จะได้ลูมิเก้แบบ 100% ก็ ดีกว่าการไปเปิดสุ่มนะครับแต่ว่าช่วงนี้ถ้าใครรอได้นะครับก็แนะนำให้รอไปก่อน เพราะว่า Scout เนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันเพิ่งออกมาวันแรกๆนะ มันในตลาดเนี่ยมันน่าจะแพงมาก เดี๋ยวลอง มาดูตัวน่าสนใจอื่นๆนะครับ มาดูก่อนว่ามีใครอีก กองหน้า อย่างเดวิดเบคแฮมนะครับเดวิดเบคแฮมที่เป็น Cross Specialist เลือก Playing Style เป็น Cross Specialist นะครับ Cross Specialist อันนี้ประหยัดมากนะครับ ใครอยากได้เดวิดเบคแฮม แค่ bid Cross Specialist อันเดียวนะครับ แต่เราใครที่ไม่มีเดวิดเบคแฮมเนี่ย bid แค่ Cross Specialist อันเดียวก็สามารถได้เดวิดเบคแฮมแบบ 100% ได้แล้ว แต่เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีแล้วนะครับ เพราะว่า อาจจะซื้อตัวแมนยูกันหลายคนหรือบางคนเนี่ยซื้อทั้ง 5 ทีมนะครับ ก็ อาจจะมีเดวิดเบคแฮมแล้ว เรามาดูตัวอื่น ก็ลองทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับ โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่นี่ก็ มี ความสามารถ อาจจะซ้ำๆกับ ในหลายๆตัว ดังนั้นเราก็ต้อง อันนี้ อายุ 25 นะครับ อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่า ราคามันน่าจะค่อนข้างแพง งั้นเป็น AMF แล้วกัน AMF อาจจะมีไม่เยอะมาก ลองมาดู AMF จะมีเหลืออีกเยอะไหม โอ้เหลืออีกหลายตัวเลย ถ้า MF เยอะอย่างนี้นี่ลำบากอยู่ครับ เดี๋ยวต้องใส่เป็นพวก skill User Fence เอา AMF ออกนะครับ โอ้โห มาดู ความแตกต่าง กันหน่อย ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ โอ้ ตัวนิโยนี่ยากเลยครับ งั้นผ่านดีอะ โรนัลดินโญ่นี่อาจจะมีนะครับอาจจะละเอียดนิดนึง เราอาจจะต้องไปลองเล่นดูนะครับในตัว Simulation นะครับ อย่างฟานบัสเทนนะลองเลือกเป็น CF ก็ได้ครับ CF ก็มีหลายตัวอยู่ครับ CF ของฮอลแลนด์ก็ไม่ได้ ถ้าใครอยากเลือก ตัวยิงแรงนะครับ แนะนำ ตัว Ability Kick Power นี้นะครับ ทีเนี้ย ถ้าเราอยากได้ ขาร้อนนะครับเราบิด แบ็กซ้ายก็ได้หรือจะบิดเท้าซ้ายก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าเราเลือกที่เป็นเท้าซ้ายเนี่ยก็จะได้ โรเบโตคาร์ลอสแบบ 100% นะครับ หรือบาติสตูต้านะครับถ้าเราบิด CF อันนี้นะครับ ก็จะได้บาติสตูต้าแบบ 100% ก็ ฝากกันไว้เท่านี้นะครับสำหรับการ bid Scout นะครับ เราสามารถไปดูราคาเบื้องต้นก่อนได้นะครับตอนนี้ราคาน่าจะค่อนข้างโหด เราสามารถมาที่ Auction Search นะครับ แล้วก็เลือก Scout เป็น 5 ดาว แล้วเราก็เลือก Scout ตามที่เราอยากได้นะครับตามที่เราไปลองเล่น Simulation เมื่อกี้นะครับสมมุติเราอยากได้ CF นะครับแล้วก็มากด ดูได้ เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ CF เนี่ย ยังไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับ เราก็มาดูราคาว่า เขา bid กันสักเท่าไหร่ bid กันเป็นแสนเลยนะครับ ราคาน่าตกใจมาก หรือมาดูScout ยอดฮิต ของช่วงการ bid อ้าว SS ไม่มีนะครับตอนนี้ ยังไม่มี SS โผล่ขึ้นมาในระบบ ใคร มาดู skill กันบ้าง อย่าง long range shooting นะครับเมื่อกี้อย่างตามตัวอย่าง ก็ยังไม่มี ช่วงนี้ก็ ต้องเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ อย่าง เท้าซ้ายเนี่ยเท้าซ้ายก็น่าจะค่อนข้างแพงครับ โอ้ นี่ครับ เท้าซ้าย5ดาวอันนี้ซัดไป 83,000 แล้ว มีคน bid ทั้งหมด23คนนะครับ เราก็มาดูว่า bid กัน อันนี้ก็ยังไม่ถือว่าโหดมากนะครับ 30,000 ใครได้ไปตอน 30,000 นี่ถือว่าโชคดีมากครับ คนก่อนหน้านี้หัวท้ายนี่ bid กันเป็นแสน นะครับเท้าซ้ายก็จะมี Data เยอะหน่อย มาดู ราคาอื่นๆ อย่างเช่น สัญชาติ ชัดเจนเลย มาราโดน่า ดูว่า ราคาสักเท่าไหร่ นี่นะครับซัดไปแสนแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ final นะครับ โอ้นี่ครับ bid กัน400,000 bid กันหลักแสนตลอดเลยครับราคาพุ่งไปถึง400,000อันนี้ก็คือความโหดของการ bid Scout นะครับ ถ้าใครรอได้ก็รอช่วงที่มันตลาดมันวายแล้วก็ได้นะครับ อาจจะเลยไปสัก 2-3 อาทิตย์แล้วแล้วค่อยมา bid ดูก็ได้ หรือ ตัวยอดฮิตอีกตัวหนึ่งก็คือแพทริกเวล่านะครับมาดู DMF กัน DMF ยังไม่มี Data งั้นไปดู The Destroyer ก่อน ดู Destroyer กัน Destroyer จะมีข้อมูลไหม ก็ยังไม่มีนะครับ ก็ ตอนนี้ Scout มันอาจจะยังโผล่ออกมาไม่เยอะนะครับอาจจะรออีกวัน2วันเนี่ยน่าจะมี Scout โผล่มา ก็ฝากเพื่อนๆนะครับใครอยากได้ Scout แบบใครอยากได้ตำนานแบบ 100% นะครับ ก็สามารถมา bid Scout มาเล่น simulation ตัว เราสามารถดูได้ว่าเราต้องการ Scout ตัวไหนนะครับ หรือเราอาจจะเก็บไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย โคนามิมันก็มีการแจก Scout 5 ดาวในการเล่นเหมือนกันนะครับ ถ้าใคร จะเก็บไว้รอถึงเวลานั้นก็ได้นะครับ หรือว่าใครใจร้อนเนี่ยอยากได้ผู้เล่นก็สามารถไป bid เอาได้ ใครที่มี GP เหลือๆนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ